ด้วยสายตาแห่งความเห็นคุณค่าของประชาชนในพื้นที่ตำบลกระจันทำให้เกิดการก่อตั้งโรงเรียนประชาบาลขึ้นณวัดท่าพระยาจักร เมื่อวันที่ 22 สิงหาคม พุทธศักราช 2482 โดยท่านขุนสุพรรณธานี นายอำเภออู่ทองในขณะนั้น และมีนายสวัสดิ์หัวโต ดำรงตำแหน่งครูใหญ่คนแรก จากจุดเริ่มต้นเล็กๆในวัด สู่การย้ายมาสอนที่หอประชุมอำเภออู่ทองเมื่อวันที่ 27 มีนาคม พศ 2490 ด้วยความมุ่งมั่น แม้ไม่มีสถานที่เป็นของตนเอง แต่ด้วยความกรุณาของกรมศิลปากร ได้จัดสรรพื้นที่ 13 ไร่เศษ เพื่อเป็นที่ตั้งถาวรของโรงเรียน และได้รับชื่อใหม่ว่า โรงเรียนบ้านท่าพระยาจักร กาลเวลาผ่านไป การพัฒนาอย่างมีแบบแผนและต่อเนื่อง ส่งผลให้โรงเรียนเติบโตและเป็นที่ไว้วางใจของประชาชนชุมชนโดยรอบ และในวันที่ 27 มิถุนายน โรงเรียนได้รับการพัฒนาเข้าสู่เครือข่ายอนุบาลสหวิทยาเขตมหามงคล จึงเปลี่ยนชื่อเป็น โรงเรียนอนุบาลบ้านท่าพระยาจักร จวบจนปัจจุบัน
ภายใต้การบริหารของท่านผู้อำนวยการ ปริศนาปัญญสิงห์ ผู้นำการเปลี่ยนแปลงในยุคใหม่
พร้อมคณะครูและบุคลากรกว่า 50 ชีวิต และนักเรียนมากกว่า 1,200 คน ได้ขับเคลื่อนการศึกษาด้วยหัวใจแห่งความเสียสละ มุ่งสร้างคนดี คนเก่ง มีความสุข บนพื้นฐานของโครงการรักถิ่นฐานบ้านเกิด ให้ผู้เรียนเป็นบุคคลแห่งการเรียนรู้ในศตวรรษที่ 21 อย่างแท้จริง ภายใต้ปรัชญา ปัญญาโลกัสมิงปัจโชโต หรือปัญญาเป็นแสงสว่างในโลก โรงเรียนยึดมั่นในคำขวัญ ภาคเพียรใฝ่เรียนรู้คู่คุณธรรม สื่อถึงความตั้งใจและการทุ่มเทของทุกฝ่าย ภายใต้สัญลักษณ์สีเหลืองน้ำเงิน อันหมายถึงคุณธรรม ความเพียร และความหวังอันสดใสแห่งการศึกษา การบริหารของโรงเรียนเน้นการมีส่วนร่วมจากทุกภาคส่วน ไม่ว่าจะเป็นผู้บริหาร คณะครู นักเรียน ผู้ปกครอง คณะกรรมการสถานศึกษาและชุมชน ทุกภาคส่วนร่วมแรงร่วมใจ สร้างสภาพแวดล้อมทางการศึกษาที่เต็มไปด้วยบรรยากาศแห่งธรรมชาติ ผสานเทคโนโลยีสารสนเทศที่ทันสมัย เอื้อต่อการเรียนรู้อย่างรอบด้าน โดยมีการบริหารงานผ่าน 4 ฝ่ายอย่างเป็นระบบ พร้อมส่งเสริมกิจกรรมที่ตอบสนองต่อความถนัดและความสนใจของนักเรียนอย่างแท้จริง ที่นี่คือพื้นที่แห่งความฝัน ที่ซึ่งการศึกษามิใช่เพียงการเรียนในห้องเรียน แต่คือการปลูกฝัน ปั้นปัญญา พัฒนาสู่อนาคตที่มั่นคงและยั่งยืน สร้างนักเรียนให้เรียนดีมีความสุข ควบคู่ไปกับการเป็นผู้มีคุณธรรม จริยธรรม และความภาคภูมิใจในรากเหง้าของตนเอง เราออกแบบแผนการศึกษาที่เท่าทันกับศักยภาพและความถนัดของผู้เรียน เพื่อให้เกิดการเรียนรู้อย่างมีประสิทธิภาพสูงสุด สู่การเป็นบุคคลที่ฉลาดรู้ ฉลาดคิด ฉลาดทำ พร้อมเผชิญโลกกว้างด้วยความมั่นใจ และมีภูมิคุ้มกันทางปัญญา โรงเรียนอนุบาลบ้านท่าพระยาจักร คือสถาบันแห่งการเรียนรู้ที่ยึดมั่นในเป้าหมายการพัฒนาคุณภาพชีวิตเด็กและเยาวชน ให้ก้าวสู่อนาคตอย่างมั่นคง บนพื้นฐานของคนดี มีปัญญา มีความสุข และอยู่ร่วมในสังคมได้อย่างสร้างสรรค์ บนเส้นทางสายการศึกษาแห่งนี้ เรายังคงมุ่งมั่นเดินหน้าตามปรัชญาและวิสัยทัศน์ของโรงเรียน พร้อมยกระดับคุณภาพการศึกษาอย่างยั่งยืน เพื่อให้โรงเรียนอนุบาลบ้านท่าพระยาจักร ยังคงเป็นที่พึ่ง เป็นความภาคภูมิใจ และเป็นแหล่งผลิตนักเรียนคุณภาพอันดับต้นๆของจังหวัดสุพรรณบุรีต่อไป จากรุ่นสู่รุ่น ตราบนานเท่านาน